เปิดโพสต์ล่าสุดต้นหอม ศกุลตาสุดสงสาร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นใจ สุดสงสาร เปิดโพสต์ล่าสุดต้นหอม ศกุลตาพูดแบบนี้ แต่งตัวสวยหัวจรดเท้า แต่ไร้รถหรูร่วมงาน คนบันเทิงหลายคนมาร่วมงานแต่งแสดงความยินดีให้กับบิ๊กอัครวัฒน์ คงสิริการ และเมพิชชนาธโดยดาราสาวชื่อดังสร้างตำนานมากๆ นั่นก็คือดีเจต้นหอม ศกุลตา กับการแต่งชุดเดรส แต่งหน้าแต่งผมสง่างามมาร่วมงานแต่ง แต่ด้วยความที่รีบถึงขั้นต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาร่วมงานเลยทีเดียว โดยสาวต้นหอมนั้นโพสต์คลิปนาทีนั่งวินมอเตอร์ไซค์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่า อุตส่าห์ไดร์ผมหมดกันวันนี้ รถโคตรติด ติดบันไปไหนไปไหนกันน้าก็ว่าจะไม่รักท่ามกลางหลายคนเอ็นดูแม่มากๆ แต่ก็ต้องแห่หลุดโฟกัส ไปทักความสวยของแม่ใบหน้าสวยขึ้นจนหลายคนจำไม่ได้เลยละจ้า